อบอุ่นหัวใจแฟนๆทั่วโลกรักสาวลิซ่าร่วมทำโปรเจกต์พิเศษ สวัสดีบริงทุกคนค่ะ ในวันนี้เลยเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวลิซ่าลลิสามโนบาลสาวน้อยคนไทย ในวันที่ 27 มีนาคม 2021 ในวัย 24 ปี แฟนๆทั่วโลกต่างก็ติดเทรนด์นะคะกับ #TheLalisaDay ร่วมกันติดเทรนด์ใน 46 ประเทศทั่วโลกด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อังกฤษ นิวซีแลนด์ สวีเดน รัสเซีย บราซิล เม็กซิโก และอื่นๆ อีกมากมายทั่วโลก 46 ประเทศทั่วโลก อย่างแฟนๆ ของสาวลิซ่านะคะ ได้บริจาคเสื้อกันหนาวให้กับนักเรียนชั้นประถมในประเทศจีน แฟนคลับของสาวลิซ่านะคะในประเทศจีน ได้บริจาคเสื้อผ้ากันหนาวจำนวน 62 ชุดให้กับศูนย์การเรียนการสอน มาโปของโรงเรียนชั้นประถมในบุตรทาวเซนทรันมณฑลเหอหนานนั่นเอง เด็กๆนะคะ ต่างก็รู้สึกดีใจสดชื่นแจ่มใสกันทุกคนเลย ทั้งผู้ให้และผู้รับนั่นเอง ถือว่าเป็นการสร้างบุญใหญ่ไปด้วยกัน โรงเรียนต่างก็ขอบคุณและชื่นชมความรัก และการสนับสนุนของแฟนๆ เรื่องนี้แฟนๆ ต่างก็บอกว่า นี่คือสิ่งที่ล้ำค่า นี่คือสิ่งที่ฉันชอบที่จะได้เห็น ต่างก็บอกว่า นี่เป็นเรื่องที่อบอุ่นหัวใจที่ได้เห็น และเป็นสิ่งที่ดีที่มีคุณค่ามาก ฉันปลื้มใจจริงๆ และยังมีโปรเจกต์อื่นๆ อีกมากมายค่ะ ช่องอัปเดตข่าวของเราจะอัปเดตอย่างแน่นอนแฟนๆ ทุกคนก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ